แล้วก็เมื่อวานนี้ต้องชื่นชมทางกองกำลังสุรศรีและเจ้าหน้าที่ตำรวจในพื้นที่ที่จังหวัดกาญจนบุรีนะครับทางผบ.นี่บอกว่านายกไปที่เมืองกาญมาเมื่อสัปดาห์ที่แล้วใช่ไหม
ค่ะ ใช่ค่ะเพิ่งไปมาเอง
นะครับมอบหมายนโยบายเรื่องการปราบปรามการแก้ปัญหายาเสพติดนะครับปรากฏเมื่อวานนี้จับสองคนผัวเมีย ขนเหมือนกับเป็นของเก่าใส่ถุงบิ๊กแบ็กมานะอย่างที่คุณผู้ชมเห็นในภาพนะ
ค่ะ
นะครับมีพิรุธตรวจสอบขยายผลปรากฏว่าบรรทุกยาบ้ามากี่เม็ดนะ
โอ้โหจำนวนมากเลยนะคะห้าสิบล้านเม็ด เยอะมาก
มันไม่ตกใจไม่ตื่นตกใจหรือว่าหรือว่ายังไง
เยอะมาก
เออ
ห้าสิบล้านเม็ดนะคะ
เธอจับเธอเธอเป็นตำรวจยาเสพติดมาจับได้สูงสุดกี่เม็ด
โอ้โห
ที่หนูจับเองอ่ะ
คือคือถ้าหลัก
เคยจับไหมอ่ะแต่เคยถามเคยจับไหม
เคยค่ะเคยค่ะเคยทำเรื่องเกี่ยวกับการจับกลุ่มยาเสพติดล็อตใหญ่ๆเนี่ยก็ มามากแต่เนี่ยห้าสิบล้านเม็ดค่ะคุณผู้ชม
อืม ทีเดียวนะ
อืม
ที่ปรังเพ
ค่ะ
กาญจนบุรี ห้าสิบล้านเม็ดนะ แต่ทีมงานไล่ภาพไปดูเร็วๆหน่อยก็ได้จะได้ไม่อยู่นิ่งอยู่ตรงนี้นะ
เป็นเป็นการจับกลุ่มยาบ้าที่ยึดของกลางล็อตใหญ่ที่สุดที่เคยจับมาเลยในพื้นที่จังหวัดกาญจนบุรีนะคะ
คือที่ผ่านมาเนี่ยมีการแถลงข่าวของตำรวจปราบปรามยาเสพติดปปสอะไรต่างๆเหล่านี้ที่ปราบปรามเนี่ยคือประมาณสักยี่สิบล้านเม็ดที่เขาแถลงจับนะแต่นั่นคือ
ค่ะ ค่ะ
<coughs> การจับสองรายสามรายแล้วก็มารวมกันแถลงข่าวยี่สิบล้านแต่อันเนี้ย
ใช่ ใช่ ค่ะ อันนี้คือเป็นรถบรรทุกหกล้อค่ะคุณผู้ชมคะครั้งเดียวเลยแล้วใส่ถุงบิ๊กแบ็กมา
ทีเดียวเลยแล้ว มันเยอะจนขนาดว่าเจ้าหน้าที่ทั้งทหารตำรวจเนี่ยยกไม่ไหวฮะ
ค่ะ
ต้องใช้อะไรฮะ
โอ้ใช้เครน
ใช้
ใช้เครนยกเลย
ใช้รถเครนยกถุงบิ๊กแบ็กแล้วเนี่ยต้องใช้เครนยกลงมาจากรถหกล้อ
นะคะ ตอนแรกดูจากภาพเนี่ยนึกว่ากระสอบทรายหรือว่าอะไรสักอย่างนะคะ
เออมันใส่ของไอ้พวกของเก่ามาใช่ไหม
ค่ะ
แล้วนี่ถ้าประหารชีวิตเนี่ยมันต้องประหารกี่ครั้งเพื่อจะเท่ากับโทษอ่ะ
อืม
นะเพราะมันตั้งห้าสิบล้านเมตรอ่ะนะ
เพราะมันรุนแรงมากจำนวนเยอะมากนะคะ
โอ้โหเยอะจริงๆนะครับ
ค่ะ
นี่ก็เป็นเรื่องใหญ่เรื่องโตที่เกิดขึ้น นะฮะว่ามันมาจากฝ่ายไหนแล้วมันจะไปส่งที่ไหนล่ะเนี่ย ฮะ
นี่แหละเพราะว่า
ไอ้รถบรรทุกเนี่ยถ้ามันลอดมันลอดด่านที่เมืองกาญมาได้เนี่ยมันจะต้องไปส่งที่ไหนล่ะ
อืม ค่ะ
มันก็ต้องเข้ากรุงเทพใช่ไหม
เข้ากรุงเทพก่อนเพราะว่าเป็นจุดศูนย์กลาง
หรืออย่างน้อยๆก็อยู่ย่านปริมณฑลเนี่ยนะ
ใช่
เออเลย
เดี๋ยวนี้เขาก็จะมีพื้นที่พักยานะคะเป็นเป็นจุด
นี่ ตำรวจคงมีข้อมูลว่าถามสองผัวเมียแล้วนี่คุณรับมาแล้วเนี่ยคุณจะไปส่งที่ไหนเนี่ยนะ
อืม ค่ะ
เนาะ
ใช่เดี๋ยวก็ต้องมีการสืบสวนขยายผลกันต่อไปนะคะเพราะว่าถือว่าเป็น
โอ้ย
นักค้ายาเสพติดรายใหญ่เลย
รายใหญ่รายใหญ่ซึ่งซึ่ง
ค่ะ
ซึ่งเกือบทั้งหมดที่ผ่านมาเนี่ยที่จับได้เนี่ยก็คือจับผู้ที่รับจ้างขน
ค่ะ
ไม่สามารถจับเจ้าของยาได้ นะผู้รับจ้างขนนะครับดูสิ
เยอะมาก
เออเมื่อนี่ผมว่าเอาอย่างนี้ดีกว่าครับนี่ถ้าช่วงน้ำท่วมเนี่ยผมจะเอาถุงบิ๊กแบ็กเนี่ยไป
นะคะ <laughs> มันจะละลายน้ำก่อนไหมคะพี่ถนอม
ผม เหรอ
ไม่น่าได้นะคะ
ไม่ได้เหรอ
ไม่ได้ค่ะ
ทำไมทรายได้ล่ะ
โอ้
เออเอาไปป้องกันน้ำท่วมเนี่ยตั้งห้าสิบล้านเม็ดเนี่ยสองร้อยสี่สิบกว่าถุงอ่ะใช่ไหม
ค่ะ อืม
โอ้เยอะจริงๆอ่ะเอาไว้ค่อยว่ากันต่อเรื่องนี้นะ
เยอะมาก ค่ะ